สวัสดีค่ะ ปิยบุตรปลุกก้าวไกลยืนตัวตรงทระนงองอาจ นำการต่อสู้ให้สมที่ประชาชนฝากความหวัง ปิยบุตร แสงกนกกุล คณะก้าวหน้า โพสต์ปลุกก้าวไกล ยืนตัวตรงทระนงองอาจ นำการต่อสู้ให้สมกับที่ประชาชนมอบอาณัติและฝากความหวังไว้ให้ วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม หกหก ภายหลังจากการประชุมรัฐสภาวาระพิเศษ ให้ความเห็นชอบบุคคลซึ่งสมควรได้รับแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรี ตามมาตรา สองเจ็ดสอง ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ซึ่งเป็นครั้งที่สาม โดยหลังจากการนับคะแนนเสียงเสร็จสิ้นผลปรากฏว่าผลการลงคะแนนเห็นชอบ สี่ร้อยแปดสิบสอง เสียง สส สามร้อยสามสิบ สว หนึ่งห้าสอง ไม่เห็นชอบ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เสียง สส หนึ่งห้าสอง สว สิบสาม งดออกเสียง แปดสิบเอ็ด สส สิบสาม สว หกสิบแปด ถือว่านายเศรษฐา แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยได้รับเลือกเป็นนายกคนที่ สามสิบ อย่างแน่นอนแล้ว ล่าสุดนายปิยบุตร แสงกนกกุล คณะก้าวหน้าโพสต์ระบุ นี่คือมหกรรมการรวมหัวกันของชนชั้นนำจารีตประเพณี ชนชั้นนำทางการเมืองเดิมและชนชั้นนำทางเศรษฐกิจในการทำ Passive Revolution เพื่อรักษาสถานะและอำนาจนำของพวกตนไว้ และบั่นทอน บอนไซทำลาย พลังใหม่ที่กำลังก่อตัวและท้าทายพวกเขา ทศวรรษ สองห้าสองศูนย์ และทศวรรษ สองห้าสี่ศูนย์ พวกเขาเคยทำสำเร็จมาแล้ว และรอบนี้สถานการณ์เปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง ความคิดจิตใจของผู้คนเปลี่ยนไปมากแล้ว พรรคก้าวไกลต้องย้ำว่า ต้องปวารณาสถาปนาตนเป็นตัวแทนของพลังใหม่ และเป็นยานพาหนะของประชาชนคนส่วนใหญ่ ผู้ถูกปกครองในการต่อสู้ยกนี้ การต่อสู้ทางประวัติศาสตร์หน้าใหม่เริ่มขึ้นอย่างเด่นชัดแล้ว เส้นแบ่งใหม่ถูกขีดขึ้นแล้ว ยืนตัวตรงและทรนงองอาจนำการต่อสู้ให้สมกับที่ประชาชนมอบอาณัติและฝากความหวังไว้ ขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ